สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมมาเอาตัวรอดในเกม Minecraft นะครับผมแต่ระหว่างที่ผมเอาชีวิตรอดอยู่เนี่ยมันมี สโนว์แมน มาครับผมหรือว่าไอ้มนุษย์หิมะนี่แหละไม่มาขัดขวางผมตลอดเวลาเลยครับผมมันมากวนประสาทผมตลอดเวลาเลยครับผมตามนั้นเลยครับทุกคนแต่ก่อนที่จะไปดูนะครับผมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้เยอะๆนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ไปดูในคลิปกันเลยนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมมาเล่น Minecraft นะครับผมเอาชีวิตรอดนะครับซึ่งตอนนี้เราต้องหาวิธีเอาตัวรอดในโลกของหิมะนี้นะครับผมอันดับแรกเดี๋ยวเราจะตัดไม้ก่อนเลยนะกันตรงนี้มันหนาวมากเลยนะมีหิมะด้วย เราเกิดที่ เอ่อเดี๋ยวนะไม้หายไปไหนอะเออเราเกิดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับอืมเกิดอะไรขึ้นอะไรตีฮัลโหลเดี๋ยวตัดต้นอื่นก็ได้โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัดไม้ก่อนนะครับผมหาวิธีคาบของแล้วพวกนี้ก่อนโอเคยังไงก็ได้แล้วเฮ้ยหิมะตกครับแถวนี้เดี๋ยวผมขอสำรวจแถวนี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะ อ่า ตรงไหนมีแม่น้ำครับทุกคนเราไปดูตรงแม่น้ำสิโอเคตรงนี้น่าเอ้ยเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้แหละ ตัดไม้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเฮ้ยมนุษย์หิมะมันยังไงเนี่ยฮัลโหลสงสัยอากาศจะหนาวเกินใช่ไหมฮัลโหลนี่ขุดหน่อยโอเคไปเอ๊ะเสียงอะไรเมื่อกี้ฮัลโหล เฮ้ยทุกคนมันแปลกเลยนะครับอ้าวจะไงไม่ใช่ว่าไงมนุษย์หิมะโอ้ย เฮ้ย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 มันปลาด้วยจะสู้เหรอนี่จะสู้ มาแข่งกันมาผมจะไม่ได้เอาชีวิตรอดแต่แบบ อืม โอ้ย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 โอ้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 มนุษย์หิมะติดไฟตัวไหนมันคือตัวจริงตัวนี้หรือเปล่าไม่ใช่ตัวเนี้ย นี่ โอ้ยเราไปดีกว่าทุกคนตอนนี้เริ่มมืดแล้วครับผมรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมเฮ้ยมันทำอะไรอะตอนนี้ตอนนี้ผมงงมากครับเหมือนผมไม่รู้ว่าตัวไหนตัวจริงครับเพราะว่ามันมีหลายตัวมากๆเลยครับตัวนี้หรือเปล่าหรือว่าตัวนี้ เฮ้ยมันหลบเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้มันหลบ เฮ้ย มืดแล้วครับทุกคนผมยังไม่ได้หาของอะไรเลยครับแย่แล้ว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 หาของก่อนหาของก่อน โอ้โอ้ย ใครใครยิงอะไรมา เฮ้ยเฉียวหัวเฮ้ยหลงทำโอ้ยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้ยอย่าอย่าอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะไหนมันอยู่ไหน วาย วาย จะเอา อุ้ยเฉียวไปนิดเดียวไฟไหม้นะครับไฟไหม้นะครับผมจะตายแล้วครับคือผมไม่มีอาหารเลยครับทุกคน โอ้ย โอ้ หนาวเฮ้ยโอ้ยมืดแล้วเราไม่มีอะไรเลยโอ้ยซอมบี้ วายวายใครยิงอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นอุ้ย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 ซอมบี้ไส้แตกวายวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วยายอีอืมอืม จะเอาเหรออืม เฮ้ย อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งกันเลย โอเคครับตอนนี้เรา หนีมันมาเลยนะ โอ้ยทำไมมนุษย์หิมะมันวางลาวา ทำไมตัวมันไม่ละลาย มันบินได้เราต้องหาวิธีฆ่ามันมันกลัวอะไรหิมะกลัวอะไรหิมะแพ้อะไรหิมะแพ้ไฟหิมะแพ้ความสูงหิมะมันแพ้อะไรเดี๋ยว นี่ อะไรยายาโอ้โหตามขนาดนี้คุณไอ้ ยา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 พอพอพอนะ โอเคครับ มันอาจจะเป็นแผนของหิมะตัวนั้นก็ได้หนุ่มมนุษย์หิมะตัวนั้นก็ได้นะครับซึ่งมันจะต้อนเราให้ตกตายนะครับผมอาจจะเป็นแผนของมันนะครับอันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจตกนะคือมันเป็นแผนของมันอยู่แล้ว นี่เอาใหม่เลยหาของใหม่เลยครับเพราะผมต้องหาของเรื่อยๆครับผมว่าฟ้าผ่าเฮ้ยไอ้เดี๋ยวฝนไม่ได้ตกหิมะตกแล้วฟ้าผ่าได้ไงเนี่ยเฮ้ยไม่นะครับของครับของครับของอ้ายอย่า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  ใครตีหิมะอ่าอีกแล้ว ผมว่านะ ผมควรจะออกจากเขตหิมะนี่ดีไหมหรือว่าผมควรจะ เออว่าผมควรออกจากหิมะ ดีไหมนะ ยังไงดีขอหาม้าตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วผมว่าผมหาหาไปสักแป๊บนึงแล้วผมก็จะตายหาไปสักแป๊บนึงก็ตายสรุปก็คือไม่ได้เล่นครับผมนี่มันมืดเลยนะ ฮะเอ้ย ตัวไหนตัวจริง อันไหนเนี่ย ไอ้ แกมันตัวไหนตัวนี้ไม่ใช่ เฮ้ย ตัวไหน ไปแล้วไปแล้วผมรู้สึกว่ามันแบบ หลอนๆมากเลยนะครับยังเป็นนารูโตะ มนุษย์หิมะหรือนารูโตะครับเนี่ยเราต้องแยกตัวจริงตัวไหนตัวปลอมโอ้โหโอ้ซอมบี้อ่า โอ้ยตรงนี้ระเบิดหมดเลยโอ้ย อย่านะ อย่านะเฮ้ยใครยิงอ่ะใครยิงอ่ะเจ้าหิมะเจ้ามนุษย์หิมะอย่าทำร้ายกันเลยผมว่าผมมีวิธีแอบมันเลยนะครับก็คือการเราต้องซ่อนตัวไปในหิมะครับผมอาจจะหาเราไม่เจอก็ได้นะเออเป็นความคิดที่ดี เจ้าหิมะเจ้ามนุษย์หิมะแกหาฉันไม่เจอหรอกโอเคนะครับเดี๋ยวหาที่ซ่อนตัวก่อนนะครับผมในการเป็นหิมะตรงนี้กัน อ้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตาบ่อยไปเลยนะครับ เฮ้ยตอนนี้ฝนไม่ใช่ฝนหิมะหยุดตกเลยนะครับผมถ้ามันตกอีกรอบนี่คือแบบว่าเอ้ยแต่ผมรู้สึกว่าถ้าตอนมาหยุดตกเนี่ย มนุษย์หิมะมันจะค่อยมันไม่ค่อยโผล่มานะอาจจะเกี่ยวกับฤดูกาล เฮ้ยตรงนี้เจออะไรด้วยครับเดี๋ยวผมลองเข้าไปดูก่อนนะมันคืออะไรอะแย่แล้วยังหาอะไรไม่เจอเลยอะ วาย เฮ้ยมันบินไปทางนู้นผมต้องเฮ้ยอะไรครับเนี่ยเสียง ว้ายหยุดนายจะทำอะไร ไปโอ้เป็นยิงขนาดนี้มันไม่เป็นมิตรมันไม่เป็นมิตรอย่ากันเลยอย่าทำร้ายกันเลยตอนนี้ผ่านเวลามานานมากแล้วครับคือในตัวไม่มีอะไรเลยครับผมไม้แม้แต่นิดเดียวก็ไม่มีครับขอเวลาหาของหน่อยก็ได้นะแต่มันมันมันไม่มีเลยครับอ่าฮะเดี๋ยวลองตรงนี้ลองเดินไปตรงนี้หน่อย ตรงนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ยมีเนื้อไก่กินได้เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนายใช่ตัวเมื่อกี้ใช่ไหมแลดูเป็นมิตร เอ้ย ตกลงมันยังไงกันแน่มันจะเป็นมิตรหรือมันจะฆ่าเนี่ยเฮ้ยยังไงของมันวะเนี่ยยังไงตกลงจะฆ่าหรือจะอยู่อะไรครับเนี่ยผมไม่มีที่ไปแล้วครับผมไม่มีทางที่แบบ โอ้ยโอ้ยตกลงอะไรครับเนี่ย ฝนไม่ตกหิมะไม่ตกแต่ฟ้าผ่าผมก็งงเหมือนกันอุ้ยคือ ผมขอแค่ด่าผมผมขอด่าผมแบบพอใจเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่ละลายละลายสิอุ้ยให้ผมแล้วครับตกลงมันเป็นมิตรหรือมันเป็นศัตรูวะยังไงเนี่ยยิง ฆ่ามันไม่ได้ เอ้ย ไม่รู้เลยแต่ได้ปืนแล้วหนีแล้วตกลงยังไงมนุษย์หิมะ ไปไปไปโอ้ย อย่างน้อยได้ปืนหาบ้านหาบ้านแล้วก็หาบ้านอยู่อะครับแล้วก็เอาปืนไปเก็บหน่อยอย่างน้อยเราก็ได้ปืนครับโอ้ย ยังไงคือครั้งแรกเอ้ย เฮ้ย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 โอ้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 เสียงเสียงยิงยิงมันยิงมันยิงมันอ่าไม่อยู่แล้ว อ้ายโอ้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 ยมันโหดมากอย่าอย่าอย่า จะตายแล้วจะตายโอ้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 พอครับพอแล้วครับพอแล้วครับ ผมกลัวแล้วผมกลัวแล้วผมกลัวแล้วยิงกลับดิยิงกลับดิอืมอืม หรือจะสู้โอ้ ไม่ไหวแล้วพอแล้วพอแล้วอ่า มันโหดมาก ซ่อนตัวก่อนซ่อนตัวซ่อนตัวซ่อนตัว แอบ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 ไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้แล้วโอ้ ไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว ตายสิไม่ไม่ตาย ตกลงหิมะมันแพ้แล้วครับเนี่ย อ๋อใช่หิมะมันแพ้ฝนใช่ครับมันอาจจะแพ้น้ำก็ได้นะเพราะว่าหิมะลงน้ำอาจจะละลายไงใช่เราอยู่น้ำเราได้เปรียบโอ้โหฉลาดมากลงน้ำแล้วอึ๊บ ลงมาสิ เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะจะตายแทน อุ้ยเราผ่านเหตุการณ์มาได้ด้วยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แต่เราผ่านมันมาได้แล้วโอเคเพราะว่าอยู่ในน้ำมันจะไม่ทำอะไรครับผมใช่โอเคอย่างน้อยขอขอทำพวกอันนี้ก่อนแล้วกันที่ขุดอะไรเงี้ยทำดาบยังไม่ได้ดาบเลยเลยอะ โต๊ะครับโอเคได้นะครับ ทำดาบ ไปไป อ่า <laughs>